มาพบกับ เหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกนะเหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับดูครับดูพุทธศิลป์ของเหรียญนะครับดูครับนี่เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงไม่มีกล่องนะครับ ของหลวงปู่ทองมีสุจิโต แห่งวัดแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่คือเหรียญทองแดงที่ปลุกเสกหนึ่งพรรษาสามเดือนเต็มนะครับเต็มในไตรมาสจริงๆนะพูดได้เต็มปากว่าเสกเต็มในไตรมาสนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับปัจจุบันท่านอายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับพรรษาสามสิบห้า ท่านได้ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ภายในกุฏิของท่านนะนี่คือเหรียญรุ่นแรกในรอบเก้าสิบห้าปีเลยนะนะครับดูสิครับเหรียญก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะนี่ดูสิครับดูดูด้านหลังครับเจตนาของผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้จะสร้างส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งจำนวน หนึ่งพัน เหรียญจะนำไปแจกจ่ายให้กับทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังหึ่มๆกันอยู่นะครับหึ่มๆเฉยๆนะนะครับก็จะเป็นขวัญกำลังใจนะครับหลวงปู่ทองมีวัดบ้านแดงหม้อนะดูสิครับเพราะว่าเสกอ่าสามเดือนเต็มจริงๆนะแต่รวมระยะเวลาตั้งแต่เอาวัตถุมงคลไปไว้ที่กุฏิท่านเนี่ยเสกก่อนหน้านั้นอีกนะรวมระยะเวลาแล้วนะห้าเดือนเต็มครับ นี่คือเหรียญที่ปลุกเสกนะครับห้าเดือนเต็มๆเลยนะนี่นี่นี่คือภาพที่อยู่ในกุฏิท่านนะเนี่ยจะวางอยู่ที่ตรงกุฏิภายในกุฏิของท่านและท่านจะนั่งสวดภาวนาทุกคืน ท่านบอกว่าคืนละสามบท บทละร้อยแปดจบเนี่ยผมไปสัมภาษณ์มาแล้วนะท่านบอกกับผมเลยนะครับมีผมมีคลิปด้วยนะครับนะทุกคืนสามคาถาที่อัดเข้าไปนะครับแต่ละคาถาที่ปลุกเสกเนี่ย สวดเข้าไปหนึ่งร้อยแปดจบนะครับก็คูณสามเข้าไปเลยนะครับไม่ธรรมดานะพระผู้เฒ่าองค์นี้นะครับ เป็นลูกศิษย์เลยก็ว่าได้ของเสือกับดำทองนะครับได้รับตำราวิชาคาถาอาคมจากเสือกับดำทองมาด้วยนะท่านไปอยู่ภาคใต้ก่อนจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุเนี่ยไปอยู่ภาคใต้สามสิบปีนะครับพูดภาษายาวีก็ได้นะไม่ธรรมดานะนะครับนอกจากจะเป็นคนอีสานพูดภาษาลาวแล้วยังพูดภาษายาวีได้นะครับเป็นลูกศิษย์นะครับเคยไปขอเรียนวิชากับหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้เนี่ยหลวงปู่ทองมีก็ทันนะครับอ่าสมัยนั้นหลวงปู่ทองมีเนี่ยเคยไปกราบพระอาจารย์ทิมท่านยังบอกว่าเคยไปเช่าเหรียญหลวงปู่ทวดมาเลยนะครับสิบสามเหรียญ <laughs> น่าจะเป็นเหรียญศูนย์แปดหรือเปล่า <laughs> ผมเคยไปสัมภาษณ์นะมีคลิปด้วยนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมากมาย และที่สำคัญนะครับก่อนอุปสมบทเนี่ยมีภรรยาถึงสิบสามคนด้วยกันนะครับก่อนอุปสมบทมีภรรยาถึงสิบสามคนด้วยกันนะครับถือได้ว่าท่านมีวิชาเมตตามหาเสน่ห์ติดตัว ถือได้ว่ามีวิชาเมตตามหาเสน่ห์ติดตัวนะและท่านก็ได้ละทางโลกทั้งหมดนะนะสละทรัพย์สมบัตินะครับทุกอย่าง เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีพศสองพันห้าร้ สามสิบสาม นะครับโดยมีหลวงปู่บุญวัดแสงน้อยเป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นอาจารย์ของท่านด้วยหลวงปู่บุญวัดแสงน้อยเป็นศิษย์เอกของพระครูวิโรจน์รัตโนบลแห่งวัดทุ่งศรีเมืองไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า หลวงปู่บุญเนี่ยทันแม้กระทั่งตอนไปบูรณะองค์พระธาตุพนมนะนะเป็นเป็นเณรนะเดินตามพระครูวิโรจน์ไปนะครับถือได้ว่าได้สืบสายพุทธาคมมาอย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะเหนียวแน่นนะพูดง่ายๆเป็นสายเป็นเป็นเป็นสายไล่ลำดับลงมาเลยนะจากพระครูวิโรจน์หลวงปู่บุญหลวงปู่ทองมีนะครับแม้กระทั่งหลวงปู่ทองมีนั้นตอนยังเป็นฆราวาสเนี่ย ยังเคยได้ เสื้อยันของพระครูวิโรจน์มาด้วยนะท่านบอกว่ามีอิทธิฤทธิ์ขนาดกันแมลงเข้านาเลยนะขนาดนั้นเลยนะครับ เสื้อยันพระครูวิโรจน์นะ กันแมลงเข้านาเลยนะผมไปสัมภาษณ์มีคลิปอยู่นะครับก็อันนั้นเป็นเรื่องราวที่ท่านเล่าอ่าเล่าประสบการณ์ของท่าน นะครับแต่แต่นี่กลับกลับเข้ามาเนาะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะนะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับในรอบเก้าสิบห้าปียังไม่ได้สร้างวัตถุมงคลแบบเป็นเหรียญมาก่อนนะครับนี่ เหมือนมากนะนี่อยากเห็นภาพต้นแบบไหมครับ เนี่ยนี่แหละครับคือภาพต้นแบบ ภาพต้นแบบที่นำมาทำเป็นเหรียญนี่คือภาพนี้เลยนะครับขออนุญาตเจ้าของภาพเนาะเพื่อเผยแพร่บารมีท่านนะครับ อ่า และด้านหลังครับโอ้ยสวยงามไม่รู้จะว่ายังไงนี่เป็นพุทธศิลป์นะ ปิดตานะปิดทวารนะมีโค้ดมีหมายเลขนะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับปิดทวารทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนั่งทับศาสตราวุธเนี่ยก็คือสื่อความหมายว่า สื่อความหมายว่ามหาอุดนั่นเองนะครับ ต้องอุดแน่นอนแหละครับท่านเสกอัดคาถาถึง รวมระยะเวลาแล้วนะห้าเดือนเต็มนะครับ ห้าเดือนเต็มๆเลยนะครับไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา นี่ครับ สวยงามมากนะรุ่นแรกหลวงปู่ทองมีเนื้อทองแดงนะ มีรุ่นแรกนะดูกระแสเหรียญนะครับ รุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับโอ้ยนะครับหลวงปู่บารมีหลวงปู่นะพระพุทธผู้เมตตานะครับผู้มากด้วยบารมีธรรมนะครับผู้มากด้วยบารมีธรรมหลวงปู่ทองมีสุจิตโตครับท่านก็ชื่องามนามมงคลนะทองมีนะครับหลวงปู่ทองมีทองมีนะครับทองมีมีทองนะครับก็อ่าเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวเป็นร่มโพล่มไทรของสาธุชนไม่ว่าจะเป็นคนในจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดใกล้เคียงและปัจจุบันนี้ ทั่วประเทศครับผมพูดได้เลยนะทั่วประเทศนะครับนะครับไม่ธรรมดานะครับหลวงปู่ทองมีต้องจับตาเลยนะดีๆนะตอนนี้เก้าสิบห้าปีนะครับหลวงปู่ยังแข็งแรงยังจานอักขระเลขยันจานแผ่นยานเออแผ่นยันเนี่ยงดงามมากนะผมสุดที่จะพรรณนานะผมก็สุดที่จะพรรณนาจริงๆนะนะ ก็เนี่ย ถ้าวันไหนผมไปกราบหลวงปู่อีกเนี่ยก็จะนำคลิปความเมตตาของหลวงปู่มาให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะนะครับนะอ่าถ้าชอบอยากจะลองเช่าบูชา ก็ทักกันเข้ามาได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับสวัสดีครับ